สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับศึกลูกยาง VNL มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวโดมินิกัน กับโอกาสที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกเนชั่นลีกในครั้งนี้ โดยในปัจจุบันนี้เนี่ยทีมชาติโดมินิกันนั้นมีอยู่ 9 คะแนนรั้งอยู่ในอันดับที่ 10 ของตาราง ตามหลังทีมชาติไทยของเราที่อยู่ในอันดับที่ 8 อยู่ 3 คะแนน ซึ่งตรงนี้จึงทำให้แฟนๆชาวโดมินิกันได้มีการวิเคราะห์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ถึงความเป็นไปได้ในการที่พวกเขาจะสามารถขึ้นมาครองอันดับที่ 8 แทนทีมชาติไทยหลังจากจบการแข่งขันในสนามที่ 3 ซึ่งในเรื่องนี้พวกเขาได้มีมุมมองถึงโอกาสของทีมชาติโดมินิกันกันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนลูกยางชาวโดมินิกันคนแรกที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พึงพอใจถึงอันดับปัจจุบันที่ทีมชาติของเขาอยู่ต่ำกว่าทีมชาติไทยของเรากันก่อน ที่เขาได้มาคอมเมนต์ว่า มันน่าอับอายที่ทีมชาติไทยนั้นอันดับเหนือกว่าโดมินิกัน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งถึงเรื่องนี้ว่า ไม่เลย คุณไม่ได้ดูเกมของทีมไทยเหรอ ทีมนั้นลุกเป็นไฟ สามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาตำหนิถึงเรื่องนี้ด้วยว่า นี่มันเป็นตัวอย่างของการพูดโดยที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับกีฬาและก็คุณภาพของแต่ละทีม ถ้าทีมชาติไทยอยู่ที่นั่น มันก็เพราะว่าพวกเธอได้ชัยชนะที่บนคอร์ตส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงสาวไทยของเราด้วยว่า ทีมไทยเนี่ยเป็นรุ่นใหม่และก็มีความแตกต่างไปอย่างมาก มาที่ชาวโดมินิกันคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองถึงโอกาสในการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของทีมชาติโดมินิกันในศึก VNL ว่า มันมีโอกาสมากนะ ที่เราจะสามารถขยับเข้าไปอยู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ ในสนามสุดท้ายเราจำเป็นต้องการแค่ชัยชนะ 3 จาก 4 แมตช์ในการเจอกับทีมบัลแกเรีย ไทย จีน และก็โปแลนด์ ซึ่งด้วยความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า เราจะสามารถทำมันได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยว่า ฉันคิดว่าเราจะสามารถจัดการ 3 จาก 4 ทีมเหล่านั้นได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยไปอีกว่า มันใช่เลย เราน่าที่จะชนะทีมชาติบัลแกเรีย ไทยและก็โปแลนด์ได้ และก็แพ้แค่ให้กับทีมชาติจีนเท่านั้น แต่การที่มันจะเป็นแบบนั้นได้ เราราชินีของเราจะต้องไม่ลังเลและก็มีความเชื่อมั่น แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองว่า มันยากนะที่เราจะสามารถชนะได้ถึง 3 จากทีมเหล่านั้น มันมีแค่บัลแกเรียเท่านั้นละที่เราจะสามารถชนะพวกเขา ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า มีแค่ทีมชาติบัลแกเรียเท่านั้นที่มันจะเป็นเกมที่ง่าย ไทยแลนด์ดูจากการเล่นแล้วมันจะเป็นงานยาก จีนนั้นก็เก่งและโปแลนด์เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเล่นได้อย่างดี แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่าทีมชาติบัลแกเรียเนี่ยก็แข็งแกร่งนะเพราะว่าเป็นพวกดาวรุ่งพวกเขามีความสูงที่มากสำหรับฉันมันจึงไม่คิดว่ามันจะเป็นงานที่ง่ายในขณะที่ทีมชาติไทยมีผู้เล่นตัวหลักบางคนถูกเอาชื่อออกไปจากโควิด ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเปรียบเทียบโอกาสในการเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของไทยกับโดมินิกันว่า ไทยแลนด์เนี่ยเหลือ 1 เกมกับโดมินิกันและก็อีก 3 เกมกับทีมอย่างอิตาลีบราซิลและก็เกาหลีใต้ ดังนั้นการที่โดมินิกันจะสามารถเข้ารอบจึงควรที่จะชนะทุกเกมที่เหลือให้ได้รวมทั้งการทุบจีนด้วยและก็ให้โปแลนด์และไทยแพ้ในเกมที่เหลือของพวกเขารวมทั้งการที่ไทยแพ้ให้กับเกาหลีใต้ด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า โอกาสเนี่ยมันจะอยู่กับใครกันแน่ไทยนั้นจะแพ้ทุกเกมอย่างนั้นหรือโดมินิกันเนี่ยจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้หรือเปล่า ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า สำหรับการต้องเจอกับทีมชาติอิตาลีบราซิลแล้วก็เกาหลีใต้คุณก็รู้ว่าทีมชาติไทยน่าที่จะเอาชนะเกาหลีใต้ได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า ถ้าทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้แต่ว่าแพ้ในอีก3เกมที่เหลือไทยก็จะมีเพียงแค่15แต้มและเมื่อโดมินิกันสามารถชนะทั้งบัลแกเรียไทยและก็โปแลนด์เราก็จะมีไปถึง18แต้ม แต่ถ้าหากไทยเกิดชนะได้อีกเกมขึ้นมามันก็จะกลายเป็น18แต้มเท่ากัน มันจึงเป็นเรื่องที่ดีหากเราจะสามารถชนะทีมชาติจีนได้ด้วย ส่วนทีมอื่นอย่างทีมชาติโปแลนด์ที่มีอยู่11คะแนนในตอนนี้ถ้าพวกเขาชนะบัลแกเรียแต่ว่าแพ้กับจีนอิตาลีและก็โดมินิกันก็จะมีเพียงแค่14คะแนนเท่านั้นในขณะที่ทีมชาติแคนาดาที่ก็มีโอกาสเข้ารอบในตอนนี้ก็น่าที่จะหยุดอยู่ที่9แต้มเท่านั้นจากการแพ้กับทั้งตุรกีเซอร์เบียเยอรมนีเนเธอร์แลนด์ในเกมที่เหลือ ซึ่งจากตรงนี้ชาวโดมินิกันคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังว่า ฉันก็หวังว่าทีมชาติจีนจะเล่นกับเราด้วยตัวผู้เล่นสำรองเพื่อที่จะเซฟตัวผู้เล่น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องโอกาสเข้าสู่รอบสุดท้ายว่า พวกคุณจะต้องไปคำนวณอะไรกันเรารู้ว่ามันเป็นงานที่ยากแต่ถ้าเพียงโดมินิกันแพ้แค่จีนทีมเดียวและไทยชนะได้แค่เกาหลีใต้ทีมโดมินิกันก็น่าที่จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าแล้ว ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ว่า เราแค่จำเป็นต้องชนะทีมชาติโปแลนด์แล้วก็ทีมชาติไทยให้ได้และทุกอย่างมันก็จะจบ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่าเกมกับทีมชาติโปแลนด์และทีมชาติไทยเนี่ยมันจะสำคัญแต่เราจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นด้วยการชนะบัลแกเรียในวันที่ 28 มิถุนายนให้ได้สักก่อนแล้วเราถึงจะได้มีโอกาสไปต่อสู้หลังจากนั้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวแบบติดตลกด้วยความไม่เชื่อมั่นในโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปของทีมชาติโดมินิกันว่าโอเคงั้นตอนนี้เอาเลขลอตเตอรี่มาให้ผมได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า เริ่มจุดเทียนเพื่อให้โดมินิกันอยู่ในอันดับที่ 8 ในตอนจบของสัปดาห์ที่ 3 กันเถอะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อต่ออันดับในปัจจุบันของทีมชาติโดมินิกันว่า นี่มันเป็นสิ่งที่พวกเธอได้รับเมื่อแพ้ให้กับทีมอย่างแคนาดา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่าเกมที่โดมินิกันจำเป็นที่จะต้องชนะให้ได้ก็คือเกมที่พบกับแคนาดาแต่นั่นมันก็ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วส่วนคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมว่าถ้าทีมชาติไทยนั้นแพ้ทุกเกมที่เหลือเราก็จะสามารถอยู่เหนือพวกเขาได้นะ แต่ไทยต้องเล่นเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้และเราก็รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่แล้ว แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า มันก็ไม่มีใครรู้ได้หรอกเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้เซตหนึ่งมาจากทีมชาติตุรกีนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกว่า งั้นพวกเราทั้งหมดคงจะต้องเตรียมตัวเป็นชาวเกาหลีใต้กันแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า คิมกลับมาซะเถอะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า คิมนั้นอยู่ที่ไหน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่า ทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับที่จะชนะทีมชาติไทยได้คนตัวเล็กเหล่านั้นเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาของพวกเขาแต่ว่าพระเจ้าจะช่วยเรา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองถึงเรื่องนี้ว่า แต่ฉันได้กลิ่นว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะทำให้ทีมชาติไทยต้องยุ่งเหยิงแต่ว่าคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ว่า หยุดตื่นตระหนกถึงเรื่องทีมชาติไทยจะเอาชนะเกาหลีใต้ได้กันเถอะ มันไม่เป็นอะไรหรอกพวกเขาก็แค่จะมี15แต้มแล้วต้องมาลงเล่นกับโดมินิกันอิตาลีและก็บราซิลในภายหลัง ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมไปด้วยว่า อย่าได้ไปใส่ใจกับทุกสิ่งที่คุณได้ยินหรือว่าได้อ่านมาเลยทุกทีมที่อยู่ต่ำหรือว่าสูงกว่าเราต่างต้องการชัยชนะเช่นกัน มันไม่ใช่แค่เราที่จะเล่นในวีคหน้าแต่ทีมอย่างแคนาดาโปแลนด์และก็ทีมชาติไทยก็ด้วย ฉันหมายความว่า มันเป็นบางสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ ซึ่งจากตรงนี้ชาวโดมินิกันคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าสตาฟโค้ชและผู้เล่นต่างรู้กันดีว่ามันจะขึ้นอยู่กับเราแล้วในการที่จะขยับไปข้างหน้าได้ ฉันจึงมีความเชื่อมั่นว่าสาวๆของเราจะเล่นกันด้วยชีวิตในสัปดาห์ที่3นี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวโดมินิกันถึงโอกาสในการแซงทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกเนชั่นส์ลีกที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากศึก VNL กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ